อ่ะครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีและยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเอง มาเจอกับคุณแม่สำอางคนสวย ตำแหลก ตำมี 100 กระปุกก็ใส่ 100 กระปุก คือยัดเข้าไปได้บุคกเดียวหนึ่ง แต่ว่าราคาเดิมเนาะครับเนาะ ใส่หลายใส่หน่อยก็ราคาเก่าแล้วแต่ลูกค้าสิสั่ง แล้วคุณแม่บ่มีของแปลกๆ มาบ่มื้อนี้ หน่อไม้นี่เด้ บักเขียขึ้นนี่เด้ ยามอากาศแล้งแนวนี้ หากินยาก บักม่วงก็เบิดสุดแล้ว โอ้ย ตาย มีฮอดขั่วบักถั่วดินพี่น้องเอ้ย เอา บักหอย บักหอย แล้วก็เฮาสิมีผักกะแยงในกระถางพร้อมเด้ เพิ่นแถมศพไปพร้อม เอาไปปลูกต่อได้ เอาไปกินได้เนาะคุณแม่เนาะ ร้อยแรกร้านก็มาพี่น้อง ผมอยู่ที่ตลาดคลองถม บ้านสร้าง ตำบลไผ่ อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร พี่น้องจวด ไป เอามาทางพี่ คุณภัทราพรเนาะครับเนาะ เพิ่นเห็นหนุ่มเอ็มไปตัดข้าว เพิ่นละชื่นชม ชื่นชมมื้อวานพี่น้องผม ลี้อยู่ฝาเฉียบตองพุ้น เบิ่งไอ้หนุ่มเอ็มตัดข้าว ไปทางพี่เฮา เฮามาเบิ่งกัน อุ้ย บักขาม มาเป็นตาตำแซ่บแท้บาด
โอ้ย แซ่บ
อุ้ย ใส่กะปูเนาะครับเนาะ
แม่น
ใส่ เฮาก็ดัดแปลงได้ เฮาดัดแปลงได้ ใส่อิหยังบ่มีกะปู ผักกัญญา บักหอย บักถั่ว หน่อไม้ส้ม บักกะดึง ผู้ลางคนเขาเอิ้นอิหยังของคุณแม่ คุณแม่ บักโง่เงี้ยว แม่น บักโง่เงี้ยวเฮา แต่ว่าบ่าวมีถนัดเอิ้นบักกะดึง ไข่คู่โตเนาะครับเนาะ การันตีได้นี่ ไข่คู่โต โอ้ เพิ่นมาเป็นฟาร์มเลย เพิ่นให้เบิ่งของแบบจึ้งๆ ผู้ใดอยากได้ไปใส่เบ็ดก็ได้เด้พี่น้อง สดๆ นี่ปลาค่อกินดีๆ ว่าแต่บ่เอาปลาดุกอ้ายเรามากินต่อเนาะ <laughs> โอ้น แผงนี่ โอ้ เรามาลี้อยู่แจนี่ แต่ว่าให้หลายหลาย กองละ 20 แม่นบ่ครับ หลายๆ นี่ 20 บาทได้เป็นกอง 20 บาทได้เป็นกองพี่น้องผม คุณน่ะปลา อันนี้เป็นรับประกันการันตีเป็นปลาธรรมชาติ 100% เด้อพี่น้องเด้อ เอาเบิ่งเอา เป็นปลาเขื่อน ปลาแม่น้ำ อุ้ย เขาเอิ้นปลาอิหยังล่ะนี่ เขาเอิ้นปลาอิหยังล่ะครับ จาระเม็ด จาระเม็ดน้ำจืด กิโลเท่าไหร่บุนี่ 80 เด้อพี่น้องเด้อ มาเอาตัวนี้ บ่าวมีว่าบ่น่าจะเกิน 200 บ่น่าจะเกิน 200 ครับ ได้กิน
30 140
ไข่ปลานี่บ่าวมีก็บ่เคยกินเด้ รสชาติเป็นแนวใดบุนี่ ไข่น่าจะเป็นปลาบึกเนาะครับเนาะ ไข่ปลาบึก บ่เคยกิน อุ้ย โอ้ ของหากินยากมาแล้ว เราหามาให้เบิ่งแล้ว ราคาสอบถามได้ บ่าวมีน่าสิคิดว่าตั้งแต่ 50 บาทเป็นต้นไปก็กินได้แล้ว แต่ว่ามีแต่ปลาราคาดีๆ มีแต่ปลาคุณภาพ และมีแต่ปลาหายากเด้ ตัวนี้บ่แม่นหาง่ายๆ เด้ เห็นบ่หางแดงๆ นี่ เขาเอิ้นอิหยังบ่ฮู้ ปลาเล่นไฟ ปลาเล่นไฟกิโลเท่าไหร่ 60 บาท ฟ้าวมาเอา ฟ้าวมาเอา ของแซ่บ ดีครับอ้าย ยังเหมือนเดิมคือเก่าเนาะ สามสอบ 50
สามสอบ 50 จ้า
สามสอบ 50 ว่ะ เราเอากำไรมาแต่ไสพี่น้อง ปลาเอียบของคุณแม่ โอ้ หนูพี่น้องผม หนู อ้าว พี่น้อง มีนก แล้วก็มีหนูเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือของสดของคุณแม่ลาว เป็นของเป็นอาหารป่าเฮามีตั๊กแตน มีตั๊กแตน อุ้ย หวาย ว้าว เราปอกให้พร้อม ขออนุญาตบาดคำ คันคิดว่าหากินง่ายๆ ลองไปเห็นเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งหวาย ไปหาหน่อมัน ไปตัดแล้วมาสอเอง เราเจ้าสิฮู้นรกมีจริงกันไปหาเองนั่น ของแซ่บของดี คันเพิ่นสอมาให้ เพิ่นปอกมาให้แล้วหิบเอา เออ พู้น อันนี้มาเป็นชุดเลยคุณแม่ ใส่ว่าครับ บ่มีแนวผิดครับ มีแต่แนวถืกๆ ดีงามเบิดคู่อย่างคุณแม่ นี่ นี่แฮงดีนี่ เคยกินบ่หมู่เจ้า เคยกินบ่หมู่เจ้า ป๊าด จะไปหามาได้จังได๋คุณแม่ เอากุ้งนี่แล้ว มันเป็นกุ้งแม่น้ำบ่ คือจังได๋ คือสิตัวน้อยแล้วกับ โอ้โห เบิ่งนี่แหละนี่ คุณหมอคนสวยพี่น้อง คุณหมอคนสวย งามงาม โอ้ย ข่อยบอกแล้วเจ้านี่ เบิดตลาด เอาเจ้าไปหาตลาด ตลาดในอำเภอ ตลาดในจังหวัด พี่น้องสิพ้อแนวนี้บ่ พี่น้องสิพ้อแนวนี้บ่ เบิ่งเอา ข่อยบ่อยากคุย คันอาหารป่าตามฤดูกาล คันอีหยังออกมาก่อน คันเราบ่ได้ขายก่อนหมู่ เราต้องคัน เราต้องขายพี่น้อง เราต้องมาขายให้มันได้ก่อนหมู่ อาทิเช่นตัวนี้ บ่ามีว่าจริงหนึ่งใบแดงบ่แพงเด้ กล้าบอกเลยหนึ่งใบแดงสิบ่แพงเลย เพราะว่าหยัง ลองไปหาต่อ เราไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง ไปหาเอา ไปหาแค่หาฮังมันก็ โอ้โห แค่นี่ เว้าต่อบ่ได้ เว้าต่อบ่ได้ เพราะว่าเป็นการเงือดชั่วคราว มันเบิดปี เอาเจ้า แม่นเจ้า เจ้าสิไปหาแมงซ้อนมาแต่ไสได้เบิดปีเด้
นากูก็มีอยู่ กูหันว่าไก่
มันบ่แม่นตามฤดูกาลของเรา มันเป็นเบิดปีน่ะนะ แบบ โอ้ย มันบ่แม่นดอก กบน้อย กบธรรมชาติ เขียดอีโม่ของคุณแม่ลาว ฟอยล์แล้วก็เฮ็ดขายเด้ นี่ อันที่เงือดที่สุด อ่ะ พี่น้องเห็นบ่ มันบ่น่าสิเป็นไปได้ คันจิ้งหรีดบ่ามีเสีย คันจิ้งหรีดบ่ามีเสีย แต่ว่าแมงจีซ้อนบ่ามีบ่เสียว่าเลี้ยงได้ เหลืองอุ้ยหุยเลยพี่น้องผม คุณ ฟังทางนี้ ของคุณพี่แกะมาให้พร้อม ย่านลูกค้าบอกว่าขี้คร้านต้มเนาะครับเนาะ ย่านลูกค้าขี้คร้านต้ม ซบละ 20 บาท ปานได้ฟรี ตาก็เอาออกให้แล้ว เอาไปบอกง่ายๆว่าพร้อมรับประทาน คันอยากกินในดอกก็กินโลด เราต้มสุกให้แล้วคันแนวนี้ เดี๋ยวให้เบิ่งคุณพี่เราคนใหม่ๆ ขออนุญาตครับ พูดนะ ผักหนามเรา ผักหนามหรือว่าผักกัญญา แปลก เจ๊ไหม 1,000 เข่ง เหลืออยู่ซ้ำนี่
ให้ข่อยผ่านนี่เด้อ
ครับ เอาไปหยัง เอาไปลงแขกกินบ่ครับ ผู้จังได๋คือเอาไปหลาย <laughs> 10 บาท บอกแล้ว 10 บาทอิ่มได้ อยู่โซนนี่ 10 บาทอิ่มได้ ก้อยไม่บางหันเราคนอยู่มาบ่ทัน มันสิมีความสมของบักม่วงเบาเนาะ บาดนี้ก็ก้อยปลาดุกปิ้งเอามาฝาก สุดจัดครับผม ไก่ทอดแม่ใหญ่วิว คันไหม้บ่ไหม้สดบ่สดเบิ่งเอา ไหม้บ่ไหม้สดบ่สดเบิ่งเอา กล้วยทุเรียนเราว่ามาแล้ว ทุเรียนภูเขาไฟเรา เบิดฤดูคือจังใดพี่น้องบ่ฮู้ แต่ว่ากล้วยเราโคตรงามเลย ฟังทางพี่ โอ้ มีบักเมาพร้อม มันสิมีแต่ไฮ่คุณพ่อบ่ บักเมานี่ แม่เจ้าอื่นคือบ่เห็นเนาะ
ครับ ครับ
บักเมา ของป่า เจ้านี่มีของป่าพี่น้อง เจ้านี่มีของป่า ส่วนเจ๊ทองประกายแสดกะสาวลงคู่มื้อ เจ๊ทองประกายแสดคนเดิมคนเก่า เราบอกว่า ต่อให้เจ็บให้ป่วยไข้เราหยุดบ่ได้
หยุดบ่ได้ค่ะ
เอฟซีเราหลาย เขาก็อยากให้กิน เขาหุงข้าวถ่าโลดเด้ ว่าแต่วันเสาร์
10 บาทค่ะ
10 บาท บ่ถืกหน่วยละ 5 ซ้ำ ตกประมาณหน่วยละ 3 บาท ยังเหมือนเดิมคือเก่า เจ๊น้อยซอยเดิม ข่าหัวใหญ่ๆ หัวทอหัวบ่าวมี
ต้มไก่หวานหวาน
แม่นเนาะ ฝานใส่ต้มไก่ ต้มเป็ด ต้มไก่พี่น้องเอ้ย
ต้มมันหวาน
แกงขี้เหล็ก
อันนี้ก็
สดๆ 20 บาท หอบหนีก็บ่เบิด การต่อรองมันบ่ได้เด้ แม่ค้าฮ้อง 20 เฮาต่อ 20 ก็ต้องให้ 20 เด้ครับ นี่ป่นเห็ดไข่ลาว เราบ่ได้ไปหาซื้อขายยากเด้เห็ด
ตาบก็เห็ดไข่ใส่กัน
เห็ดปวกตาบกับเห็ดไข่ ข้อยบอกเลยเจ๊ร้านนี่เป็นคน เราบ่ไปหาซื้อแน่นอนครับ เราบ่ได้เก็บเอง เราย้านมันเบี้ยให้พี่ให้น้องได้กินกัน <laughs> พ่อหน้าคุณแม่ ข้อยก็เว้าบ่ออกคือกันเจ้าคุณแม่แล้วเดี๋ยวนี้ เอาคุณแม่คนสวย บักหมาก ผู้เป็นอีกหนึ่งคนที่อนุรักษ์สายโบราณไว้ สำหรับผู้เฒ่าสายโบราณ เป็นอีกท่านหนึ่งเนาะ คุณอนงนาถ ของหวานเราบ่เฮ็ดอย่างอื่นเด้ เห็นบ่ เราสิต้มบักถั่วนี่ ถั่วดำ เนี่ย สะตอดองถั่วดำ แกงผักขี้เหล็ก ปีบักฮุ่ง เอ้ย เดียละดาด บ่อยากคำสีภาค บ่จักคำสีภาคพี่น้องผม พูดนะ บอกเลยตลาดนัดนัดนี่บ่าวมีบอกเลยว่าคุ้ม ผู้ใดแค่ได้มาย่างก็คุ้มแล้ว แค่ได้มาย่างก็ อะไร มีข้าวหุงไหม ไม่มี เดี๋ยวไปหาดูข้าวหุงก่อน ถ้ามีข้าวหุงเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวกลับมาครับผม อาหารไทยเจหนึ่งยังเหมือนเดิมคือเก่า เดี๋ยวไปหา ถ้ามีข้าวหุงได้จัดเลย เอาหมาล่า หมาล่าพี่น้องรสเด็ด ต้องมาเจ้านี่ ต้องมา ต้องชม นี่ฮะ นี่ ปฏิว่าบ่าวมีตัว มันเป็นอีหยังที่บ่าวมีบอกว่าออกมา 5 เดือน ไปผ่อนโทรศัพท์เครื่องละ 36,000 5 เดือน ผ่านไปเครื่องปีบ่ทันมีอีหยังเกิดขึ้นเลยพี่น้อง บาทหนึ่งก็บ่ทันได้ เออ เบิ่งเอา สุดจัดปลัดบอก อ่ะ เอาไป ของคุณน้องเมย์ คนนี้เป็นน้องเมย์เนาะครับ อีกคนหนึ่งอีหยังเหรอ คุณวาสนา อันนี้น้องเมย์ คุณน้องเมย์ เพราะว่าเพิ่นเป็นฝาแฝดกันพี่น้อง หน้าตาละว่าแม่นเลข 11 พุ่นน่ะ ของหวานโบราณเพิ่นเบิ่งเอา มีอีหยังแน่พี่น้องพิจารณาเบิ่ง หมูยออุบลแท้ ไส้กรอก ไส้กรอกอุบลแท้อีก พู้น ของคู่มื้อนี่มัน ของแฮงหลาย พ่อค้าหลาย แม่ค้าหลายเนาะคุณแม่เนาะครับเนาะ ของหลาย แม่ค้าก็หลาย คนย่างแฮงหลายเด้ ส่วนนี่ พุ่นน่ะเพิ่นเผา ลองเบิ่งติพี่น้อง โอดโปดเอ็ดเปดอยู่พุ่น โอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะ แกะกินฮ้อนๆ พี่น้องผม น้ำเก๊กฮวยมีฟองรินลงไปบาด ปาดตีโต สวัสดีครับลูกพี่ สวัสดีครับ โอ้ย คึดฮอด อำลำ อำลำอยู่พี่น้องผม
คิดฮอด คิดฮอดบ่มีกันครับผม
ก็ว่ามันไปหาดำนารับจ้างทางไหนบ่ได้แท้ไปขุนหมูอยู่พี่น้อง ขายดีคักหลายหมูบ่พอ
บางเทื่อภารกิจก็ยากแน่
ภารกิจลัดโตเนาะครับเนาะ แม่นครับ เข้าใจอยู่ อ่ะ แล้วกลับมาแล้วเด้อลูกพี่ใหญ่
กลับมาแล้วครับ มาเด้อ
กลับมาแล้วครับ เพิ่นให้แม่ออก ขายแทนเทิงย่างเทิงขาย โอ้ย คุณพี่เอ้ย มาบาดนี้มีผู้ซอยแล้ว
ไกลเนี่ยมันก็บ่อำนวยเนี่ยกับเนี่ยองค์ประกอบหลายๆอย่างครับผม
ครับผม เอา อันนี้มาคุณพ่อ มื้ออื่นไปเจอกันอยู่ที่คลองถม จังหวัดยโสธร
ครับผม
เริ่มตั้งแต่ 5 บาทที่คุณพ่อยังคอนเซปต์เก่าเนาะ คงคอนเซปต์เก่าเริ่มตั้ง 5 บาท
แต่ 5 บาท ซื้อหลายก็ได้หลาย
ซื้อหลายก็ได้หลาย ซื้อน้อยก็น้อย เป็นวิธีทางของธรรมชาติการซื้อการขายเด้อพี่น้องเด้อ คุณ โทษครับ ปิ้งบ่ทันเลย นี่ขนาดบ่าย 4 โมงแลงนี่ ปิ้งบ่ทันเลย โอ้ย พี่น้อง อุกเอากับความขายดีของเพิ่นพี่น้องผม ที่อาหารทะเลเฮา อยากได้ปลาไปต้มก็ได้เด้ ส่วนเสื้อผ้า ถ้าคุณปฏิบัติบ้ามีเว้าเล่นวันใหญ่บ่ใหญ่กินพื้นที่กว่า 100 ไร่ กินพื้นที่ก็ลอยไรพี่น้องผมที่จอดรถโอ้โถงกว้างขวางหิฟ้าวมา อยากพาไปทางนี้ คือจริงๆเฮาโค้งทางพี่บ่ ไปทางพี่ซะเฮาไปสุดเอ๊ะไปทางพี่พาพี่น้องไปซะ ไปทางพี่เลย ว่ามีเว้าเด่นเดี๋ยวเสียไล่คือกันกับแขกกับข่อยบาทนี่พี่น้อง โซนคันแดดมาแน่เนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่คันมีแดดมีใดมาเนี่ยคนก็เริ่มทยอยมาเอาเว้าตรงๆพูน ยี่นี่ฮอกกะ4 โมงคนสีหลายพี่น้องเสียนคนปานแมงเมาปานหมดปานแมงนั่นเดี๋ยววีกหน้าสิพามาเบิ่ง5 โมงแลงเป็นต้นไปแดดล่มล่มตก คนว่าแม่นหมดพี่น้องอย่าคิดว่าตลาดนี้บ่มีคนหลายก็หมู่ก็แม่นตลาดนี้แหละ ครับ คนหลายก็หมู่แม่นตลาดบ้านนี่บ้ามีการันตีเลย หลัง5 โมงแลงเป็นต้นไปคนว่าแม่นหมด อย่างสะก่อนพ่อค้าแม่ขายบางท่านก็ฮอกก็มาดีมันฮ้อนเนาะครับเนาะ มันฮ้อนเฮาก็ต้องทำใจนี่สอบละ50เห็นบ่นี่ถือกปานได้ฟรี มีเงิน กำใบเขียวมาเอาไปกินกับข้าวอิ่มเลย ของเราก็สดสดกว่านี้บ่มีอีกแล้วแล้วว่าคันสดกว่านี้ไปตีแป้งเอง ใหม่ๆนะครับเนาะเป็นขนมกุยช่ายราคาเป็นซูชิ น่าจะเป็นซูชิคำเท่าไรบ่หูน่าจะบ่เกิน10 บาท 5 บาทอุ้ยตาย ก็มาถือคักเถอะพี่น้องผมเดี๋ยวสิส่วนกะหังมิดมากินน้ำมือหลัง ใจแดง ใจแดง ครับผม นี่หน่วยละ10 บาท 10 บาทก็พอแง่นี่มืออื่นบ้ามีสิบ่ลืมแก้วนะครับเนาะเดี๋ยวทีมงานเดี๋ยว บ่เสียแล้วมืออื่นคันได้แก้วไปมืออื่นคันได้แก้วไป มืออื่นคันได้แก้วไปขอบักพริกกับข้าวคั่วฟรีได้บ่
เอาเพียอย่างเดียวถ้าเพียสุกๆอย่างเดียว
เออเพียข่อยบ่ได้เอามาต้มไว้แม่คุณพ่อ
จะบ่ได้กินอีก
บ่เอาแตะไป กับหมู่เจ้าสิกินหมู่เจ้าก็ใส่เพียดิบโลดแล้ว
บ่ใส่
ก็บ่ใส่เพียเอาเนาะ
บ่ใส่เพียดิใส่ดี
เออใส่ตะบีไปเอา ใส่ตะบีไปเอา มาแล้วผักออบแอบอบอบเอบออบแอบอีหยังของเรานั่นเบิ่งกันน่ะ ใหญ่โลกตัวใดบ้ามีแล้วว่าเชี่ยมันเจียว สม มันสิออกสม
สมบำลำสมพอดีวะ
โอ้ยลักษณะนี้เอาไปใส่ต้มหยังดีบ่าวต้มกะ เออต้มปลาต้มไก่ เอฟซีผีกระหัง เอฟซีผีกระหัง ผีปอบทั้งหลายแหละพี่น้องผมกับนอสวรรค์ <laughs> นอสวรรค์ เอาไป โอ้ย ตัวบักเอฟ ไปพี่น้อง ต้ม เอาขายผู้เดียวแต่บ้าตุ้มกะ เดี๋ยวกะเบิด
โอเคครับ ลาบไก่
คนหลายแล้ว ลาบเป็ด ลาบไก่มา เอาขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเมื่อนี้ก็พี่น้องผมจากผู้ใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง หัวปลาแซลมอนสดๆ มาแล้วปิดกล้องบ่ได้เลยคันเจอเจ้านี่ ปิดกล้องบ่ได้
แซ่บ
เฮาเจอกันแดดเดียวของลาวที่สุดในโลกแล้ว คิดเบิ่ง ตัวนี้ผู้ลางคนไปเอาอยู่ตลาดทั่วไป อาจสิไปรับนั่นรับนี่มาขาย ของลาวต้องส่งตรง เอาเบ็ดไปซิดเอาเอง อยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ เราจั่งสิมาสามารถขายให้พี่น้องกินได้ เชื่อบ่ ไป ลาบต้ม ทางพี้ทางพุ้น เอาเจอกันวีคหน้าพี่น้อง ผมขอไปกินน้ำก่อน เมื่อยเหลือเกิน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับผม แม่นครับคุณแม่เอ้ย เออ